คนหลาย
อ่า
แล้วในจำนวนคนหลายหั่น มีผู้ชาย แต่งตัวแปลกอยู่สามคน
อืม
คือเพิ่นบ่ใส่เสื้อ แต่ว่าพาดผ้า
อ่าพาดบ่าวคือผู้เฒ่าโบราณ
ครับ
อ่า
แต่ว่าคนนี่วัยกลางคน
อืม
แล้วหน้าตา ละม้ายคล้ายคลึงกันทั้งสามคน
อืม
ผู้ชาย เพิ่นโลดว่าเข้ามาพี่เข้ามาพี่ว่าซั่น
อืม
เอาอย่าง
ผมว่าโอ๊ยเข้าไปบ่ได้ดอกปู่ว่าซั่นนั่นคนแน่นว่าซั่น มามาได้มาได้เข้ามาเลย
อืม
คนแน่นๆผมเข้าไปแล้วมีหม้องนั่ง
อืมเพิ่นหาหม่องนั่งไว้ให้นี่เนาะ
อันนี้ ครับ
อ่า
อันนี้ผมเลยว่าเอ้าคือบ่อั่นเข้าทางในปู่ว่าซั่นบ่นิมนต์เข้าทางใน
อืม
เดี๋ยวเข้าไปข้างในห้องนั่นปรากฏว่ามี มีคนนอนอยู่
อืม
เพิ่นเลยว่าบ่เอาข้างนอกนี่ล่ะเฮ็ดข้างนอกนี่ล่ะว่าซั่น ผมเลยถามว่า สิเฮ็ดหยังน้อปู่มากันหลายแท้น้อสิมาเฮ็ดหยังเอ้าสิพามาเอาเลขว่าซั่น
ย่า
เพิ่นว่า
อืมได้ตัวใดบ่เนี่ยผู้เพิ่นบอกตัวใดล่ะบ่
บัดนี้ ผู้ชายสามคนที่แต่งตัวแปลก
อืม
สองคนหนึ่งเพิ่นก็เลยขยับขึ้นมานั่งอยู่ทางหัวพิธี
อืม
แล้วอีกผู้ชายผู้หนึ่งเพิ่นนั่งอยู่ข้างล่าง
อืมอืม
สองคนนี่เพิ่นเลยพากันเขียนกระดาษ เขียนกำลังเขียนกระดาษอยู่หั่นผู้ชายคนที่ข้างล่างเพิ่นเลยว่า ไปมาที่ไปไปมาแล้วนี่เป็นที่ที่สิบสามนี่
อืม
เว้าแล้วเว้าอีกเว้าแล้วเว้าอีกเว้าย้ำอยู่หั่น ไปมาที่ที่สิบสามนี่
ท่านที่จะเอาไม้มาให้กันด้วยอยู่นะลูก
อืม
เดินไป
บัดนี้ผู้ชายสองคนนี่เพิ่นก็เลยชูกระดาษขึ้น
เห็นเป็นตัวใดล่ะบัดนี้
ผู้ชายผู้หนึ่งหั่นถือยกกระดาษขึ้นมาเป็น สามศูนย์หนึ่ง
อ๋อ
บัดนี้ผู้ชายผู้ที่สองยกขึ้นมาเป็นหนึ่งสาม
อ๋อวนเวียนวนเปลี่ยนอยู่นี่แหละติ
ครับ
วนเวียนวนเปลี่ยนอยู่หนึ่งสามสามหนึ่งสามศูนย์นี่แหละติ
แล้วก็ผู้ชายคนที่สามเพิ่นก็ว่า ไปมาแล้วที่ที่สิบสามนี่
อืมที่สิบสาม มันแปลกอยู่เด้คันผู้ใดฝันเห็นข้องปู่นาคหรือเข้าไปหันในส่วนมากอ่ะ
ครับ
มันสิโชคดี นะแต่บ่รู้ว่า เลขสีเขานี่เลขสีเขาใสหรือบ่แต่ว่าต้องโชคภายในกลุ่มนี้ละ
ครับผม
ภายในกลุ่มก่อนนี่คือยายหอมบางนึงนี่ว่าฝัน
ครับ
แล้วก็ฝันไปทำนองนี้แหละคันคันแม่แท้คันปู่นาคฝันว่าได้เห็นปู่นาคนุ่งขาวห่มขาวไปทำพิธีหมหันหมนี้เตรียมการไว้เลย
ครับ
นะเป้งเป้งนั่นน่ะเป็นจังซั่น อ่าอันเนี้ยเออนั่นนี่เลขสามมันก็มีส่วนอยู่มันงามอยู่เด้อเลขสามอ่ะเลขสามเลขหนึ่งก็มีส่วนอยู่มันงามอยู่ นะอ่า อ่ามันที่เป็นจังซี่ล่ะแต่ว่าปู่ฝันดีเมื่อคืนนี่นะฝันช่วงระยะตีสี่ตีห้าสิขึ้นมาทำวัดเช้าเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วล่ะตีสามกว่า มาเบิ่งนาฬิกาบ้ามาคือยังนั่นฮอดตีห้ากูได้ทำพิธีก็มาเช้าไปนอนเพลินหลับฝันเห็นอีพ่อวิบูลย์ไปหาหลวงพ่อวิบูลย์ไปหา ก็เลยว่าลูกสิกลายไปทั้งพุ่นล่ะลูกสิไปทำพิธีอยู่วัดกุดแฮอยู่อ่าก็เลยบอกเพิ่นนั่นล่ะ
พ่อพ่อเห็นปู่วิบูลย์แท้แน่นั่นอยู่เห็นปู่โชติเนาะ
เออท่านเห็นอันนั้นล่ะเห็นเห็นหลวงพ่อพิบูล
มันขึ้นเดียวกันพร้อมเนาะ
อืมนั่นแหละก็เลยไปขอเพิ่นนั่นแหละก็เลยเว้ามื้อเช้าก็เลยไปกราบเพิ่นกราบแล้วก็ไปทำพิธีอยู่หั่นล่ะ ฝันจังซี่มันนิมิตดีนะพ่อ
ครับผม
อืม
สา
ฝันจังซี่นิมิตดี เพียงแต่แค่ว่าภายในตัวเลขที่ท่านให้เนี่ยมันต้องมีตัวใดตัวหนึ่ง
ครับผม
<laughs> ต้องมีตัวใดตัวหนึ่งที่มันเข่า <laughs> พวกผลกันล่าง
ครับผม
อ่าที่มันเข่านั่นนะเฮาก็บ่ทันรู้จักเนาะ
ครับ
อ่า เฮาก็บ่ทันรู้จักว่ามันสิเป็นตัวใดเพียงแต่แค่ว่าอันนี้มันก็เป็นแนวทางเพิ่นมันก็ให้เฮาคิดมีปริศนาธรรมหลายอย่าง
ครับผม
นะอย่างผู้ชายเฮาก็ตีว่าเป็นห้า
อืม
อ่าคำว่าสามคนก็สาม สามห้าจังซั่นก็ได้ มันเป็นหลายอย่างนะ
แต่ว่าผู้ผู้ชายคนที่สามนี่เว้าดูเรื่องว่าไปมาแล้วที่ที่สามที่
โอ้ไปแล้วมาที่ที่สามนี่ที่อืม
เพิ่นเว้าเพิ่นเว้าดุ
มันก็อาจสิเป็นไปได้มันอาจก็อาจนะก็เว้าได้อาจสิเป็นไปได้เนาะอืม
เว้าย้ำ
เอาฟังเบิ่งเลขพระอาจารย์เพิ่นนำ ฟังเบิ่งพอวันที่สามสิบนำว่ามันสิเข้ากันบ่ <laughs> อ่ามันเข้ากันก็
ครับผม
บอก เอฟ ซี บอกพี่น้องทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะอ่าตอนนี้เฮาก็วิเคราะห์ จับตัวเลขกันว่ามันสิไปตัวใดมันสิมาตัวใดมันสิไปจังไหน อ่า คือจังไปมื้อนี้ล่ะพ่อเพิ่นก็เว้าคำเก่าอยู่ที่ว่าสี่ห้าหกนั่นล่ะ สี่ห้าหกสี่หกห้าสี่ห้าหกสี่หกห้าอยู่คือเก่าจังซั่นล่ะ อ่าก็ได้ตัวนั้นแต่ว่าอีกตัวนึงน่ะเพิ่นยังนั่งไว้อยู่เพิ่นก็บอกว่าที่สามสิบ อ่าใจลูกน่ะอย่าบอกเพราะแห้งแล้ว
ยังยังเปิดเผยวันใดเนาะปู่
ยังเปิดเผยบ่ทันได้ ใจอย่าบอกเพราะแห้งแล้วเพราะว่ารับปากไว้หมดแล้วเด้
ครับผม
อ่าจะถูกไม่ถูกเราไม่รู้แต่ถ้าออกตัวนั้นน่ะปู่นาคสิฟ้อน
อ่า
บ่เคยฟ้อนก็สิได้ฟ้อนไงว่าบอกไว้แล้วว่าบ่เคยฟ้อนก็สิได้ฟ้อน
ได้ผ่อนน้ำปูเลยนะน้องวันนี้
สาธุสาธุค่ะ
ได้ผ่อนน้ำปู